เคยบอกเลยป้าน
ปูนบัวเขียว
สบายเออลูกขอยอยากสบายดีป่าลุงเอาไหม ถูจ้าไหมนี่นี่นี่ถ่ายถ่ายคลิปนี่เร็วมานี่
สบายดีปะลุงดูลูกสบายดีปะลุง
ได้ยินถ่ายว่าเทียนถ่ายคลิปรถยกมือแหละสบายดีเลยทางนี้
สบายดี
หูจักความคือยังนี่
สบายดีปะลุง โต๊ะนะเอ้ย
<coughs> ระวังมันดุนะครับ
เอาไว้ไว้ได้ครับ
ชิมนะบ่มี
ได้บุญเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำปลาดำเนี่ยเนี่ย
เปื้อนแม่นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
มันก็เพื่อนบ่นอนแต่ว่าเมื่อคนมานอน
เออเพิ่นสิ
เป็นย่านแสบ
เพิ่นย่านเสียบดาคันสิมากินอยู่ตุใหม่ก็ พี่น้องเอ้ย อืมเป็นตาแซ่บอะไรเนาะ มันไปยากเนี่ย ไปฮะ เออเด้อพี่น้อง ปลาดำหยกอันตำสัวตำหมั่วมาเลย
แม่อย่าไปนี่เอามาให้
สีมือไปเฮ้ย อ่าตัวมาจับก่อนสิไปกินเนี่ยก่อนหมูโลดก่อนสิเฮ็ดเนี่ย
เดี๋ยวพ่อใหญ่พามาเด้อ
นี่น้ำบ่ได้ว่าอีกดอกอะไร
ไม่เกี่ยว
นี่ขายกินก่อน
ไปแม่ไปกินนะแม่เป็ด บอกไปลูกบอกไปมากินนะแม่
กินอีกกินอีกกินหลายนะ
ยาวยาวยาว อืมดำเลย
ยืนกินหรอบ่
กินแบบอันนี้รส
หอมเอาเลย
อืมเออพี่น้อย
จะมาหอมเลยอ่ะ
กิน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  อืม
เลี้ยงเหมือนอะไร
แมน
เด้อไปอยู่โกนน่ะ
สิห้ามกระห่มได้ป่ะเนี่ยมันสิบกรีดมองเทอันนี้บ่ อย่ามาเลยอย่ามา
อ๋อนี่แล้ว
<laughs>
พี่หามาตั้งทักทีมันวิทย์ต่อที
อืมอย่าออกไปเลยอย่าออกเลย
พี่เคลื่อนมาพี่เนาะ
นะจะบอกให้
อืมเอา
ปูเด้อเด้อ
อืม ยังบ่วิทย์ดอกนี่เจ้าลุกปั่นอันนี้มาอีกนี่
มาแต่ก่อนอยู่หันครับ
มาเลยนะมันห่มเลยนี่
อืมเอา พี่น้องเอ้ย
บ่ขึ้น
<laughs> ขึ้นหนักแท้นะแม่มันนี่เอาเบา
เกม
เข้ม
เอาน้ำใส่
อ้าวพ่อใหญ่พามบอกเข้มเฮ้ยว่าซั่น
เอาขึ้นมากลางที่ตะกม
เข้มเฮ้ยเห็นยังสิมาเอาอีกได้ มันบ่แม่นเข้มอันนี้นะ
กินน้
โอ้หัวหัวหัว
ำพยาบาลเนาะเลี้ยงหมูกินน้ำผันตัวหมูเค็ม
กินได้ไหมลุง โอ้โหเอาไปฝากลูกน้องก่อนมาสั่น
ใส่อีกวันนี้
สามสาม
เอาอีก
สามสี่คน
สางคุณนะ
สี่คนคน
เอาอีกเนี่ย
นี่นะแม่พี่ลูกพี่
จะเอาน้ำมันใหญ่กูลูก
บ่อยู่จะพูดก็บ่อยู่
อยู่ไหนนะเอิ้นมาสิ
ได้ก็ไป
ยาว
เอ้ยได้บ่วงใช้ได้บ่วงเอามาลืม
ขึ้นเพิ่มกันเลยอ่ะ
เขาไหมลุงแหละจะถือกล้องให้เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
โดยสบายดีฮะบ่เอาลงล่างเราลุง
น้อยกับร้านเหยียบ
มาเด้อพี่น้อง
มากินในตี้เอ็มร้อยนี่
เบิดแล้ว
ร้อยเครื่องดี
อืม
โอ้ยอย่าว่าอะไรโคกันอันนี้ก็ได้
อืมขอกันมา
ให้เจ้าก็บอกออกมา
ไปไปหาซื้อกินเองก็นะนั่น
แม่ไปล่าง
อนุญาตใส่มือเด้อ
ใส่มือบ่
ก็คือไปนั่งกินจุบดีที่ล่ะ
กินแบบนี้แล้วมันจึงลงไว้
เด้อพี่น้อง
จังย่อยไว้บ่เขาลุงเขา
แซ่บอะไรอีก
โอ้ยมิน
แซ่บเลย
ถ่ายมาคอยรู้ลายเขาจะกิน
อ้าวบ่อยากดังบ่ลุง
ว่า
ลุงกลม
เสือสีอันด้าๆนี่กินจะไปกินลายบ่
โอ้ยกินลายขนาด
ตั้งเอา
ป๊าดโทษพี่น้องเอ้ย
ทำตาสวด
อืมไปสายจวดแท้นะ
เป็นกระโฟดคายอยู่ได้เทนะ
เดี๋ยวนะเนี่ย
เฮ็ดกว่าหาตำเหมือนอะไร
นิ้วบ่
ก็อยากได้นะ
เขาจะขายอะไรกับที่นั่น
รถเด็ดฮะ
เขาจะขายอะไรเนี่ย
หมื่นกว่าบาท
อืมหมื่นกว่าบาทเห็นอยู่หั่น
ของไผ่มาจากของแอร์นี่ของแอร์เจ็ดพัน
เงินนะพี่
มันมีหนังสือเด้
เงิน
ของแอร์นี่มีหนังสือ
มานั่งข้างมินนี่ไหม
ฮะ
มาเปิดมา
ทางนอกเลยนะ
หามาให้หน้าคันเราหาหกพัน
อืม
อย่างนี้นี่
ลูกกลมอยากได้รถ
เปลืองน้ำมัน
อืมเปลืองนี่แหละเขากินบ่จะเป็นตากล้องให้ซ่องเคยแหละพี่น้องเอ้ยเอายาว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 
น้องซ่องเคยแหละนะเอาไว้สำนีก่อนเด้อ
<laughs> กล้องเราคืองามกว่าของเจ้าไม่ไรบ่
มานั่งนั่นนี่นี่
กล้องเราคืองามกว่าของเจ้า
โอ้จะมากินใหม่เลย
เห็นไหม
กินแล้ว
นั่งลูกนั่งนั่ง
ไปเขาดาว
จวดจ้าด
อย่าว่าดื้อนะไก่
บ่มีหมองนะ
มันเสร็จยากขออนุญาตใส่มือ
ไปอีพุ่นอย่าไปพุ่นอีพุ่น
บริษัทเฮ้ย
แบบนี้แล้วมันจะขากเฮ้ย
อืม
ถ้ามันหมุนปุ๋ยจะมันอะไร
เขาลงลงนี่เขาค้างลงแลนี่อีรถอีรถ
นั่นน่ะแหละขึ้นเทิงบ่ขึ้น
ไปให้ลูกนั่ง
เจ้าน่ะถอดเกิบน่ะ
บางดอกมาเด้อมาเท้ามาเด้อ
มันสิบ่เห็นมันสิเป็นคำใหญ่
เท้ายุบข้าวปุ้นเนี่ย
มันเริ่มมาใหญ่
ฉีกมาอีกลุงแหละเบิดกันอยู่ตรงนี้
นะฮะนะ
เรียบร้อย
มินนี่มันตีขี้เหี่ยวมันแสบ
<laughs>
มัน
แซ่บบ่ล่ะ
เอื้อยในห้องหาได้มินนี่เจ้าสิไปไสหางน้องนะพัด
อุ้ย
ขี้คุยบ่อยากไปหาเอื้อย
โอ้ยขี้คุยอาย
ใช้ใช้ห้องนะ
เปิ้น
เอ้ยเปิ้นให้
ขี่รถใกล้เพื่อนมันเห็นมันเอิดลงนี่
อืม
นี่แต่เสียง
เอื้อยพัดขี้อาย บ่ได้เล่นน้ำกันเฮิงนะเด้ลุง
แต่ผู้หญิงผู้ชายอัน
เดี๋ยวเพิ่นอาย
น้อง
อ้าวเอ้ยน้องเนาะ
บ่
มินนี่เป็นน้องลืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ไปหรอนะจักแล้ว
ผู้น้องเนี่ยพัดขี้อาย
อืมถ้าบอกไกลมาเห็นอ่อนพาย
อืม
เดี๋ยวคนหน่อยบ่
มันก็ได้เมื่อวาน เกิดก่อนเดือนได้ เออเกิดก่อนมื้อซื่อบ่แม่นมื้อเดือนมื้อ
วันที่เท่าไรเอ้ยเปิ้นเกิด
วันที่
แค่จะมีสเก็ตผู้ได้รอ
หก
วันที่หก
รอนะแต่ที่สเก็ตผู้ได้
อี อีนั่นจังว่าวันที่เก้าเก้าสี่หรือเก้าหกก็อีน่ะ
คือมันก็อยู่กัน
อีบาน่ะ
จนแม่นลุงเตี้ยนะมันเด้อ
ฮะ
รายเดือนกันน่ะ
บ่
เดือน
รายมื้อกัน
เดือนเดือนใดอันเอ้ยเปิ้นเนี่ย
เดือนเก้า
เดือนเก้าบ่วันที่หกบ่
วันที่วันที่หก
โอ้โมมินวันที่หนึ่ง
อืมก็จังว่าเดือนเดียวกัน
เออเดือนเดียวกัน
มันก็อยู่จ้ะ
อืม
มันก็โตมันเป็นกวน
อยู่อยู่หมอบ่
เพิ่น
<laughs>
ก็ได้
ให้เย็นเดียวกันอย่างนี้บ่
เออกับเอ้ยเปิ้น
อืมคือใหญ่แท้
เอ้ามันคนละน้ำ
มันคนละแนว
<laughs> เคยแหละ
หยบเช่นคอยออกทางดัง
<laughs> เคยแหละเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
หากินเด็กสองคำ
นะกระย่างมา
โอ้
กำลังมันเนาะ
มาหากระย่างมาลี
อันนี้น้ำก่อนนะ
ยุบแล้วนะลุงกลมเออ
อ่ะยุบรถลุงกบเอ้ย
ซื้อแม่น่ะท่านเขามาขาย
มาพี่เด้อจังหาสอบลุงคนว่า
เอ้า
ใกล้ๆก็อยู่หน้านะ
ลุงลุงก็มีบ่
สอบแล้วได้
สอบเกินสอบห้าสิบ
ฮะ
สี่พัน
ห้าสิบพัน
สอบสอบแบบได้บ้าน
สอบเอ้ยสอบเบียดบ่
อืม
สอบเวียดนะ
ให้ซื้อสอบหกสิบพันอยู่มาขายให้
อืม
มอเฮ็ดขายสองห้าสิบพันเนาะ
จะหาซื้อทานก่อนก็ได้
โอ้ยคอยคอยก็จะไปซื้อคือกัน
เตาห้าวไปจังนะมอเฮ็ดนั่นตั้งแต่นั้นพ้นยังว่าเศร้าตก
คอยซื้อไปขายได้ลุงกลม
มาต่อ
คอยซื้อไปขาย
ซื้อไปขายบ่
อืม
หามาแล้วสอบห้าสิบพันน่ะ
เออโอ้เขาไปขายสองร้อยซาวพูไม่ยังเลยล่ะบัดนี้
สารพัด
โอ้ไม่สารพัดไม่สารพัดได้แต่สอบละร้อย แต่กำไรสอบสิบห้าพันเนาะอุ้ยเอาปันได้แหละ
อืม
อืม
หาก็นั่น
เอาข่อยไม่สารพันสอบแบบ
หาได้สำนั่นนะ ก็สิเอาน่ะสิโทรไปจองไว้ให้
อืม เนี่ยนะบ่ลุง
อืมมัน เอาดีคนคนมันมันบ่ค่อยข้างได้แต่ว่าเขาขายเทื่อละสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ของเจ้าได้จ้ะ
สี่สิบห้าสิบสอบ
ขายเบิดแล้ว
ข่อยนะเอาไว้ดัง
อ่ะ
มือแรงใช่ก่อนจะไปหาซื้อทานก่อน
ข่อยสิไปตัดไม้ล่างข่อยลงดังก่อนนะลงเตานะ
อืม
อืมมีเลื่อยแล้วเลย
แม่นมีมันเรื่อยนะลุงเอ้ย
แล้วงานอย่างนี้สิไปซื้อเลื่อยคือกันนี่อันละสองพันนะ
อืม
ว่าแต่พอได้ตัดพื้นลงเตา
เด้เมียนี่อยาก
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่นอยู่แพงอยู่
ซื้อเลื่อยให้เฮา
สองพัน
บ่แพง บ่บ่เอานั่น เอาตัวมันดีวะ
เมียอยากซื้อเลื่อยให้พี่น้องเอ้ย
จะมันดีเจ็ดพันแปดพัน
อยากให้เฮาปิดอยากให้เฮาทำธุรกิจมืดเพิ่นว่า
ทำธุรกิจแจ้งอะมันสิเจ๊งเลยเด้
<laughs>
ก็เลยจะเห็นเป็นมืดๆมาเลย
เออ
ถ้ามีไม้ลายมันก็สิยากนะ
อืม
แม่นอยู่พอเฮ็ดอยู่ลุง
เบิดแล้ว เออยังสองคนได้ทางในนี่
เอาเบอร์นั้นเบิดติเฮ้ยโอ้ยแซ่บแท้ๆตำหน่อยแท้ๆถ้ากินโคกซอง
อืม อืม เบิร์ดพี่น้องเอ้ย หกสองชี้มือไปทางใหม่ได้ป่ะนี่
จองมันจะไปทางใหม่แล้วกูตามกัน
อย่าเลยสนาสิทากินขกซอง
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยน้องแคทยาแล้ว
ข้าวปุ้นช่องโล
ขอเราจะตำเบิดได้
อ้าวไปแล้วลุงแหละ
ยังเบิด
อ้าวพี่น้องเอ้ย ยาวสองแม่ลูกบ่เนี่ย อืม
สู้บ่เลย
สู้ขนาดเลย
แซ่บ
ปั่นเพชรนั่นแหละบ่
เพชรนั่นแหละพ่อเฒ่าเอ้ย
เพชรแล้วแต่ว่าลูกจะเป็นบ้านอนเมื่อคืนนี่
<laughs>
พ่อตามให้กินน่ะ
พูด
เอานะ
อืมตามให้กินเป็นบ้านอนเมื่อคืนนี่มันก็ปวดเหนียวกินน้ำดู
อืม
ดีแล้วกินแล้วกัน
เพชร
น้ำกินแล้วกินน้ำมันเพชรนั่น
อืม
น้อยลูกน้อยนั่งน้อยลูกน้อยนั่งเป็นยังลูกเป็นยังลูกก็บ่ปาก
เออ
นั่งเปะลงบานเนี่ยเหนียวจ้า มาปวดเหนียวเพราะว่าบ่บอกได้เลย
<laughs> อ่ะ
ปกติมันสิปลุกลูกเหนียวอีน่ะ
เออ
มันปวดเหนียวมันปลุกแต่มันเป็นบ้านอนนอนหักกะลับหั่นน่ะ
เออ
อีนี่บ่ได้ปลุกจักเทื่อนี่หลังใหญ่ตลอด
หมอใหญ่เนี่ย
มันใหญ่น่ะ
เออผู้น้อยน่ะปลุกบ่
ปลุกผู้น้อยน่ะปลุกเอง
เออ
มันสลามก็น้อยใหญ่เนาะ
แม่ไปเฮ็ดงานไปน้องเอ้ย
เกิดเดือนเดียวกัน
เกิดเดือนเดียวกันไอ้เปิ้ลกับน้องมินนี่
เรื่องเดียวกันเบิ่งหน้าได้คนละคนละแบบ
เข้าห้องได้ละไอ้เปิ้ล น่านปหนึ่งได้ โอ
คนหนึ่งน่ะบ่มีนี่ว่าปปสอง
้ มินนี่ปสองมินนี่
โอ้
มาซองได้แต่ก็ไก่บ่จักน้องมิน
<laughs> อ่านเป็นยังบ่ลูก
น่ะ
ตัวเป็นตัวบ่เป็น
เออก็ธรรมดาเลยเนาะ
<laughs> บ่แล้วอ่านอ่าน
อ่านปื้มภาษาลาวนะ
ตามอ่านปึ้มภาษาลาวนั่นแหละ ตัวเป็นตัวบ่เป็นนะ อาศัยจื้อ
อืมอืมแม่น
จื้อเขาพาอ่านแล้วแล้วก็ตัวได้จื้อแล้วก็ได้
ผู้สอนเขาบ่สอนสระเริ่มต้นเขาให้มามาสอนตอนปลายเลยในปื้มน่ะ
แม่น
มันก็เลยบ่ฮู้จักหยัง
บ่จักได้คัน
ถ้าคนหนึ่งปุ๊บมันต้องสระต้องอ่านมาก่อนโลด
แม่นแม่นต้องสอนสระให้เขา
อืมก็จึงจื้อ
เออเถอะพี่น้องเอ้ยแดงจึงครึ่ง
บ่ได้เพชรได้นะลอย
โอ้ บ่ได้เพชรวะ
แดงซื่อๆเนาะ
อืมเอาเอาไว้สำนีก่อนพี่น้องแม่มินี่ตบท้ายมื้อนี้เสร็จแน่นอนเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
แล้วก็จะมาเลี้ยงสร้างกิน
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี